สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกี่โมงแล้วคะวันเนี้ย
2 โมง
ไม่ใช่อันนั้นนาฬิกาตาย เที่ยงละประมาณเที่ยงเนี่ยอาหารเช้าค่ะของคุณแม่
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
มีประตู
หัวปลาทู
หัวประตู
กินหัวปลาทู แล้วดูสิ ไข่ต้องกินไข่ทุกวันวันละ6 ลูกนะคะ กินไข่ขาวก่อนแล้วก็จะกินไข่ลวกนะ อายุเท่าไหร่นะคะปีเนี้ย
อายุนิดเดียวค่ะ
นี่เท่าไหร่คะ
89ค่ะ
89ถ้านับจีนก็เป็น90เนาะ
ใช่
ค่ะ89นี่เพิ่งตื่น ร่าง
ตื่นนานแล้วค่ะ
ตื่นนานแล้ว
นอนต่อค่ะ
นอนต่อค่ะ ดูดิคุณยายอายุ90นะ
ให้89
89ก็ย่าง90แต่ถ้านับจีนย่าง90โอเคคุณยายอายุ89ค่ะก็ ตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใสล้างหน้ายังคะ
ยังค่ะ
ยังทำไมหน้าสวยอย่างนี้
ยังไม่ล้างค่ะ
ทำไมหน้าเธอสวยอย่างนี้อ่ะ
ไม่สวยหรอกค่ะ
หรอ ไม่สวยหรอกค่ะแล้วเธอกินอาหารเท่านี้เธอจะกินพอไหมเนี่ยเธอจะอยู่ได้เหรอ
หยุดก็กินมาหลายปีแล้วค่ะ
ไม่กินข้าวเลยใช่ไหมคะ
ไม่กินค่ะ
แล้วเธอทำไมถึงไม่กินข้าวคะ
กินไม่ลงค่ะ
กินเท่านี้แล้วเธอจะอิ่มเหรอ
อิ่มค่ะไม่เคยหิวค่ะ
ไม่เคยหิว
ค่ะ
เชื่อ
ไม่เคยหิวจริงๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะคะกินข้าวไปก่อนค่ะ
ขอกระดาษหน่อยค่ะ
กระดาษทิชชู่เหรอคะ ทำไมมาวางไว้อย่างนี้อะคะ วันหลังหยิบจากกล่องค่ะไม่ใช่ดึงออกมาแล้วมาวางไว้อย่างนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็วางอย่างเงี้ยทิชชู่นะใช้เปลืองมากใช้เปลืองมากเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดูหน่อยสิคะ
ใช้เปลืองอะไรใช้แล้วก็เด็ดทิ้ง
เด็ดเด็ด เด็ดไปใช้อย่างอื่น
เด็ดแล้วทิ้งแล้วก็อันนี้ไว้ก่อน
เด็ดทิ้งแล้วจะ ดูสิโอ้ยเธอเอ้ย
ช่วยลูกประหยัด
ช่วยลูกประหยัดฉันไม่เห็นเธอประหยัดเลยค่ะ